แล้วผมโมฮ็อคงอบางกะปิครับ
วันนี้เจอกับไอเด่นภูไท
เด่นภูไทครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
พิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสามเก้า
มาเป็นไงเมื่อเช้า
ขาดจุดสองครับ
ขาดจุดสองไปซ้อมอยู่ที่
ซอสมหมายครับ
พอสมัยกี่วัน
เดือนครับ
เราว่าไงเข่าลูกฝีมือหรือว่ายังไง
เข่าครับ
เข่านะเห็นไหมเด่นภูไทประเภทยังไง
ก็เขาว่าฝีมือครับเครื่องครับ
เราน่าจะได้ลอยกว่าเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
ใช่ ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบแปดหกสิบเก้า อายุยี่สิบสี่
ชกมวยมารวม
ร้อยกว่า
ๆร้อยวันอ่ะสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะสองแพ้หนึ่ง
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามหก
วันนี้ร้อย
ร้อยสามเก้า
คุมไหม
ไม่ต้องคุม
สบายสบายเลยกินมาเลยเนี่ยวันนี้กินมาชกกันนะ
ครับใช่ ใช่ ใช่
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
วันนี้ใช้ลูกไหนไปสู้กับเด่นภูไท
ก็เข่าครับ
เข่านะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม สุราษฎร์
สุราษฎร์เอาบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กสุราษฎร์
ครับพี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคขอโชคดีนะครับนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเด่นภูไทซูเปอร์เล็กมวยไทยครับผม
วันนี้เจอกับโมฮก
ครับผม
เคยชกมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยสามเก้า
ร้อยสามสิบเก้าครับ
มาพอดีเลยไปซ้อมอยู่ที่
ครับผม ที่นนทบุรีครับ
กี่วันได้
สองอาทิตย์ครับ
เราก็ประเภท
ก็ได้ได้หมดครับ
โมฮกนี่เห็นไหมก็ประเภท
มวยเข่าครับแข็งแรงครับผม
เข่านะ เราน่าจะสูสีนะความสูงนะเราสูงเท่าไหร่
น้อยเล็กกว่า
เล็กกว่านี้นะสูงเท่าไหร่เรา
นิดหน่อย สูงร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
หกสิบเก้าเจ็ดสิบ อายุเอ่อยี่สิบหกครับ
ชกมวยมารวมๆสองร้อยกว่านะเอาสามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
ประมาณสองร้อยไฟครับ ก็
เอาล่าสุดดีกว่า
ชนะประจันบาน
ที่
ที่นี่
ที่นี่ในวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
ไปมาชกครับ
ปล่อยมาชกนะ
ครับ
เวทร้อยสามเก้าเราต้องคุมไหม
คุมครับผม
กิโลได้
ประมาณเจ็ดกิโลหกหกเจ็ดกิโล
วันนี้ ใช้ลูกไหนไปไอ้สู้กับโมฮอกวันนี้
ก็น่าจะลูกเก๋าครับ
ลูกเขาเรียวแรงดีแน่นอนอ่ะโอเคคนจังหวัด
ครับผม อุดรธานีครับ
ฝากเป็นกับเชียร์นะครับวันนี้
ก็ฝาก แฟนมวยเชียร์ผมด้วยครับผมทำเต็มที่แน่นอนวันนี้มาเต็มที่ครับผม
โอเคขอโชคดีครับผม สวัสดีครับ